สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน วันนี้มาพบกับรายวิชาศิลปะ กับคุณครูเมรีสุขสบายนะคะ ในครั้งนี้เราจะเรียนรู้เรื่องวรรณสี ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายความหมายและเปรียบเทียบสีวรรณสีร้อนกับวรรณสีเย็น 2. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถแบ่งแยกแยะให้ความหมายของวรรณสีร้อนและวรรณสีเย็น 3. สามารถสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์จากวรรณสีได้ การใช้สีแต่ละครั้งเนี่ยควรเลือกใช้สีวรรณะสีเดียวกันในภาพทั้งหมด เพราะจะทำให้ภาพเนี่ยเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะคะ หรือเรียกว่าเอกภาพ หรือความกลมกลืน ให้มีแรงจูงใจให้คล้อยตามได้มากกว่านะ การใช้สีต่างวรรณะนะคะ หลักการทั่วไปจะใช้อัตราส่วน 80% ต่อ 20% ของวรรณะสี ก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้สีวรรณะร้อนเนี่ย เราควรจะเลือกใช้สัก 80% ในภาพนะคะ ที่เหลือให้ใช้เป็นสีวรรณะเย็นอีก 20% นะ ซึ่งจะทำให้ภาพเนี่ยมีความน่าสนใจนะคะ ผู้ดูก็จะให้ความรู้สึกมีความสนใจมากขึ้นนะคะ ไม่ควรใช้อัตราส่วนที่เท่ากัน เพราะจะทำให้สีเนี่ยไม่มีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ไม่น่าสนใจนะ เรามาดูวรรณะสีแรกนะคะ คือวรรณะสีร้อนนะคะ หรือ warm tone จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 7 สีเลยนะคะ สีแรกก็คือสีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วงนะคะ ซึ่งสีวรรณะสีร้อนเนี่ยจะเป็นสีที่มีสีจัด แล้วก็สะดุดตานะ เป็นโทนสีที่ให้พลังความรุนแรงนะคะ ดึงดูดสายตาให้ความรู้สึกกระตือรือร้น ตัวอย่างภาพสีวรรณะอุ่นนะคะ ก็จะมีทั้ง 3 ภาพนี้ที่ครูหามาให้ดูนะ เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ จะประกอบไปด้วยสีหลักๆเลยก็คือสีส้ม สีเหลือง สีแดงนะคะ สีส้มแดง เป็นสีที่อยู่ในวรรณะสีร้อนทั้งหมดเลยนะ จะให้ความรู้สึกรุนแรงนะคะ สะดุดตา สีสันแบบสดใสแบบนี้เลยนะ ต่อไปจะเป็นสีวรรณะเย็นนะคะ หรือครูโทนนะ จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 7 สีเหมือนกับสีวรรณะร้อนเลยนะคะ สีแรกได้แก่สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วงนะ ซึ่งสีวรรณะเย็นเนี่ยจะให้ความรู้สึกสงบ เย็น สดชื่น สบายตา ตัวอย่างสีวรรณะเย็นนะคะ นี่คือภาพตัวอย่างสีวรรณะเย็นที่ครูหามาให้ดูคร่าวๆทั้ง4ภาพนี้นะคะ จะสังเกตว่าภาพทั้ง4ภาพนี้จะใช้สีวรรณะเย็นในการระบายทั้งหมดเลยนะ ซึ่งภาพส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพให้ เป็นแสดงช่วงเวลาในเวลากลางคืนซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ให้ความรู้สึกสงบเยือกเย็นแบบนี้เลย ต่อไปนะคะคือสีสองวรรณะเมื่อสักครู่นักเรียนลองสังเกตหรือเปล่าคะ ทั้งสีวรรณะร้อนและวรรณะเย็นจะมี2สีนะคะ ที่อยู่ได้ทั้ง2วรรณะเลยนะ หรือเรียกว่าสี2วรรณะก็ได้นะคะ ก็คือสีเหลืองและสีม่วงนั่นเอง ซึ่งทั้ง2สีเนี้ยนะ จะสามารถอยู่ได้ทั้งวรรณะร้อนและวรรณะเย็นเลยนะคะ ถ้าสีใดสีหนึ่งไปอยู่ในวรรณะร้อนก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกร้อน แต่ถ้าทั้งสองสีนี้ไปอยู่ในวรรณะเย็นก็จะให้ความรู้สึกเย็นนะ ซึ่งเป็นสีที่อยู่ได้ทั้งสองวรรณะเลยนะคะ ต่อไปสีกลางนะ จะประกอบไปด้วยสีขาว สีเทา สีดำ และสีน้ำตาล เป็นสีที่สามารถเข้ากับสีได้ทุกสีเลยนะคะ ช่วยลดความรุนแรงของสีอื่น และก็ช่วยเสริมให้ภาพเนี่ยมันเด่นชัดขึ้น เราจึงเรียกว่าสีกลางทั้งสี่สีนี้นะคะ สรุปบทเรียนนะคะ วันนี้ นะเราเรียนรู้เรื่องวรรณะสีนะคะ ก็คือการแยกคุณลักษณะของกลุ่มสีประกอบไปด้วยวรรณะสีร้อนกับวรรณะสีเย็น ที่ให้ความรู้สึกร้อนเย็น ซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างเด่นชัด แต่ละกลุ่มก็จะให้อิทธิพลทางด้านอารมณ์ของมนุษย์ เช่น ตื่นเต้น ร่าเริง แสดงถึงความอบอุ่นจากแสงแดดในเวลากลางวัน หรือให้ความรู้สึกเย็นสบาย ผ่อนคลายในเวลากลางคืนสามารถนำมาสร้างสรรค์แล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกในงานศิลปะได้นะคะ ได้เป็นอย่างงดงามเลยเนาะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวรรณสีไปแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนจะเลือกใช้สีทั้งสองวรรณะนี้ในการ ระบายในการสร้างสรรค์ชิ้นงานออกมาให้สวยงามได้นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงไปสำหรับการเรียนเรื่องวรรณสีนะคะ ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ